สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับบริษัท Job Enterprise นะครับ ห่างหายกันไปนานเลย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแผนก Overhaul ว่ามีความสำคัญยังไงบ้าง และมีความสำคัญกับบริษัทอย่างไรบ้าง และปัญหา Fuji เจ็ดแปดห้าห้า สีหลุด สีลอก ว่าเกิดจากปัญหาอะไรและแก้ไขปัญหาอย่างไร เดี๋ยวเชิญตามผมมาได้เลยนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ครับผม
สอบถามว่าตำแหน่ง Overhaul เนี่ย มีหน้าที่อะไรบ้างและมีความสำคัญกับบริษัทอย่างไรบ้าง
อืม หน้าที่ส่วนใหญ่นะครับก็จะซ่อมบำรุงเครื่อง ของบริษัทหรือแม้กระทั่งของลูกค้าที่เขาส่งมาซ่อม
อืม
พร้อมทั้งอะไหล่ทุกอย่างครับ
อะไร
ใช่ครับผมความสำคัญเหรอก็เหมือนเราเป็นหน่วยรักษาบำรุงอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อเครื่อง เช่าหรือเครื่องขายของเราที่พร้อมที่จะออกไปให้กับลูกค้า
เพื่อให้ไม่เกิดปัญหา
ใช่ไม่ให้มีปัญหาครับผม
อืม ครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ปัญหาของเครื่อง Fuji เจ็ดแปดห้าห้านะครับที่ปริ้นแล้วสีลอกสีหลุดอ่าเดี๋ยวเรามาถามหัวหน้าช่างกันเลยนะครับ ว่าเกิดจากปัญหาอะไร
ครับ
ปัญหาของเครื่อง Fuji เจ็ดแปดห้าห้า เวลาปริ้นแล้วสีหลุดสีลอกมันเกิดจากปัญหาอะไรและสามารถแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างครับ
เอ่อข้อแรกเลยก็คือ เวลาปริ้นเราต้องเลือกกระดาษที่มันเป็นประเภทของกระดาษหนานะถ้าเราเลือกกระดาษบางมันจะลอก เพราะความร้อนมันจะอัดไปที่กระดาษไม่ไม่พอ ทำให้หมึกที่เกาะกระดาษมันจะหลุดออกมา ก็ต้องเลือกเป็นแบบเป็นฉลากหรือว่าเป็น heavy cardstock ประมาณนี้ มันก็จะทำให้หมึกอัดกระดาษได้เยอะขึ้นนานขึ้น แล้วก็อีกตัวหนึงก็คือชุด belt ถ้า belt มันมันบุ๋มลงไปหรือว่ามัน มันนูนขึ้นมาไอ้ตรงที่มันหมุบเอ่อ ยุบลงไป มันจะทำให้หมึกไม่ติดกระดาษ เพราะ belt มันไม่เรียบ แล้วก็ชุดความร้อน ถ้าฟิล์มฟิล์มมันขาดหรือมันลอกออกมา หมึกก็จะไม่ติดกระดาษเหมือนกัน ครับ ก็ประมาณนี้
เป็นไงบ้างครับวันนี้ที่เรามาทำมาทำความรู้จักกับแผนก Overhaul เบื้องต้นกันและก็ปัญหาปริ้นสีหลุดของเครื่อง Fuji เจ็ดแปดห้าห้า ว่าแก้ปัญหายังไงเรียบร้อยแล้วนะครับครับวันนี้ทีมงาน Job Enterprise ก็ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ